วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี มุ่งมั่นที่จะเพิ่มโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ที่ทันสมัย โดยจัดหาวัสดุอุปกรณ์การเรียนที่ส่งเสริมให้การเรียนรู้ของนักศึกษาทุกคนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนั้นแล้วยังสนับสนุนให้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาทุกคน เพื่อให้นักศึกษาได้รับทักษะและความรู้อย่างเต็มที่ ตามปรัชญาที่ว่า มุ่งการศึกษา พัฒนาวิทยาลัย ใฝ่คุณธรรม ก้าวนำวิชาชีพ เป็นประทีปของสังคม วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรี มีความโดดเด่นในด้านสาขาวิชาคหกรรม การออกแบบเสื้อผ้า การจัดอาหาร และการจัดตกแต่งสถานที่ด้วยงานประดิษฐ์ เพื่อที่จะให้นักศึกษาทุกคนมีความรู้ความสามารถในระดับสูงสุด เมื่อเข้าสู่การประกอบอาชีพ ทางวิทยาลัยจึงได้เน้นการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทางด้านความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกคนอีกด้วย ปัจจุบันทางวิทยาลัยได้มีการเปิดสอน 2 ระดับด้วยกันคือ ระดับปวช หลักสูตร 3 ปี เปิดสอน 4 ประเภทวิชาได้แก่ และในส่วนของระดับปวส หลักสูตร 2 ปี ก็เปิดสอนใน 2 ประเภทวิชาได้แก่ นอกจากนั้น วิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีแห่งนี้ ยังมีส่วนในการสร้างบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ และประสบความสำเร็จในหลากหลายสาขาวิชาชีพต่างๆ อย่างมากมาย หากว่าใครอยากมีความรู้ทางด้านทักษะวิชาชีพ ที่จะสามารถนำไปประกอบวิชาชีพ ให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการพัฒนาองค์ความรู้ความสามารถ และทักษะความชำนาญ เพื่อก้าวสำคัญแห่งการเรียนรู้ก้าวสำคัญแห่งอนาคต อาชีวะเรียนดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ